สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งในแนว PPV กันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้เป็นเจ้าตลาดหมายเลขหนึ่งฮะโอ้โหการันตียอดขายเบอร์หนึ่งมาอย่างยาวนาน วันนี้นะครับไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2015 Toyota Fortuner Diesel 2.4 V Auto ขับ 2 ไมล์ 90,000 PPV เจ้าตลาดนี่ต้องตัวนี้เลยนะฮะ Toyota Fortuner ครับ วันนี้เป็นปี 2015 เรียกว่าเป็นตัวต้นโมเดลนะฮะของโฉมนี้เลย เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะฮะ นั่นก็คือ 2.4 V Auto ขับ 2 เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปก็เรียกว่าเหลือๆและเน้นความประหยัดใช้งานง่ายๆ วันนี้เป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะ ดูแลรถดีทั้งสองท่านแน่นอน ซึ่งเจ้าของคนล่าสุดก็เป็นลูกค้าประจำของเราอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะที่ยังให้ความไว้วางใจจะซื้อจะขายยังใช้บริการ 19 ศรีปกรณ์เหมือนเดิมอ่ะตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนะราคาออกห้าง 1,369,000 บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาโอ้โห10 ปีไมล์ 90,000 ถือว่าไมล์น้อยมากนะฮะตกปีละ 9,000 นั่นเองวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าสวยขนาดไหนมากกระจังหน้าก็เท่ไม่เบานะฮะเป็นโครเมียม3ชั้นใหญ่ๆ ซ้ายขวาก็โครเมียมตรงกลางนี่โลโก้ใหญ่มากเด่นเลยไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันแบบ bi-beam LED ด้วยนะฮะมีไฟ daytime LED ให้มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะฮะ ซ้ายขวาสองฝั่งไฟยังใสมากนะฮะโคมนี่ยังสวยมากไฟตัดหมอกมีให้ในตัวตามสเปคนะฮะ ฝาโปร่งนะฮะ <coughs> สีสันวันนี้ต้องบอกว่าสวยมาก เป็นสีบรอนซ์เงินสดใสสวยงามออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายนะฮะระยิบระยับสะเก็ดมีบ้างเบาๆ แต่ดูแล้วเล็กน้อยขนแมวมีนิดหน่อยแต่ดูแล้วเล็กน้อยภาพรวมดูแล้วยังสวยมากนะฮะผิวดียังใสเพราะฉะนั้นไปตามนี้ได้เลยไม่ต้องไปยุ่งอะไร เคาะไปยังบางด้วยปล่อยเดิมๆไปเลยกันชนสีสันค่อนข้างเรียบร้อยนะครับดูแล้วสวยมาก สภาพใกล้เคียงตอนที่เขามา ซื้อจากเราไปมากๆเลยนะดูแล้วเรามีลุ้นน่าจะไม่ต้องทำอะไรอ้าวมุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างด้านหน้ายังสวยมากนะครับเดิมๆเลยไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักแถบขวากันต่อนะฮะสีสันดูแล้วไม่น่ามีอะไรต้องทำนะหรือว่าขับเก่งนะฮะเอาออกไปยังไงกลับมาอย่างนั้นเลย ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรนะฮะสวยมากผิวใสเนียนเลยโอ้ยเคาะไปยังบางยังใสด้วยนะฮะบันไดของเดิมโรงงานนะฮะยังสภาพสวยมี Smart Entry ที่มือจับให้ด้วยนะฮะฟิล์มรอบคันสวยงามกระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวทิศที่หลังคาด้านบนก็ใช้ได้นะครับล้างน้ำอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรสีสันก็โอเคดูแล้วเรียบร้อยเสาอากาศครีบฉลามพร้อมตัวยึดแหลกหลังคา ตัวนี้โฉมแรกจะดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะฮะส่วนแม็กก็ลายเดิมเนื้อเดิมสเปคเดิมโรงงานสภาพยังสวยไม่มีถลอกอะไรเป็นแม็กหน้าเงาร่องสีเทาเข้มส่วนยางก็เป็น Maxxis 700 Bravo All Terrain นะฮะเบอร์ยาง 265 60 R18 เลยปียาง 22 นะฮะตอนนั้นที่เขาซื้อจากเราไปก็ร่วมๆ2ปีกว่าแต่ดอกยังสวยมากเพราะว่าวิ่งน้อยนะฮะดอกยังเหลือเยอะ ก็ยังค่อนข้างเต็มค่อนข้างใช้ได้อีกสัก2ปีสบายๆนะฮะซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังแม็กก็สวยใช้ได้นะฮะไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรยางแม็กซิสนะฮะปี 22 ตรงไหนอ่ะตรงนี้เปล่า22โอเคดอกได้อยู่นะฮะดอกยังค่อนข้างลึกเป็นดอกแนวลุยๆหน่อยก็ดอกก็ค่อนข้างจะหนาอยู่นะก็ได้อีกสัก2ปีสบายๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักน้ำท่วมนะฮะประตูขวาเปิดมานะ ขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามซอกประตูด้านในสวยๆแห้งๆเดิมเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามอยู่ครบทุกแผ่นน็อตด้านในเดิมหมดนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรเลย เสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบทุกเม็ดเลยจ้า ซอกในก็แห้งสนิทเดิมหมดแก้มขวาก็น็อตเดิมนะไม่มีถอดเลยสุดยอดมาต่อด้านหลังกันต่อนะฮะก็จะมีสปอยเลอร์มาให้เท่ๆในตัวแบบนี้นะฮะกระจกเดิมของโรงงานโตโยต้าไฟท้ายซ้ายเรียบร้อยฝาท้ายสีสันเรียบร้อยไฟท้ายซ้ายขวาสมบูรณ์เรียบร้อยกันชนหลังสีสันเรียบร้อยนะฮะ ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรโอเค สภาพเรียกว่าล้างขึ้นมาได้ลุ้นพร้อมตั้งเลยเอามุดกันหน่อยฮะ ด้านหลังล้อไหลยังอยู่ไหมยังอยู่ดีนะฮะช่วงลงช่วงล่างเพลาล้อแชสซีสวยงามรุ่นนี้โฉมนี้จะได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ เยี่ยมไปเลย เปิดออกมาดูโครงสร้างด้านในกันนะฮะตะเข็บแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะฮะฝาท้ายน็อตเดิมทุกตัวครับ น็อตไม่ถอดเลยสุดยอดไหมล่ะนี่น็อตไม่ขยับเลยตะเข็บซ้ายขวาแห้งๆเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดสติกเกอร์อยู่ครบซ้ายขวานะฮะฝาท้ายเดิมด้วยนี่แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรโอ้โหสรุปคันนี้เยี่ยมเลยนะฮะล้างขึ้นมาไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย เรียกว่าใช้รักษามากนะฮะเจ้าของคนล่าสุดนี่สีสันนี่สวยเนียนบางใส เคาะไปอุ้ยผิวดีบางมาก กระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆ Smart Entry ได้2ฝั่งมีกันขโมยฟิล์มรอบคันยังดูดีบันไดยังดูดีนะ ล้อแม็กสวยนะครับขับเก่งใช้ได้ไม่มีเบียดฟุตบาทยาง Maxxis Bravo ปี 22 ทั้ง4เส้นดอกยังเหลือเยอะนะครับดอกยังค่อนข้างเต็ม ได้อีกสัก2ปีแน่นอนซุ้มล้อเดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำและล้อสุดท้ายก็สวยนะครับ นะเรียกว่า4ล้อสภาพใกล้เคียงหมดเลยนะฮะยางปี 22 Maxxis ดอกสวยๆนะครับ ได้อีกยาวๆนะฮะซุ้มล้อเดิมๆหมดนะฮะไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไรประตูหลังซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกด้านในน็อตเดิมสติกเกอร์เรียบเนียนนะฮะ น็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับไม่มีถอดนะจ๊ะเสาด้านหน้าซ้ายขอบยางดึงมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบทุกเม็ดเลยจ้าซอกในเดิมหมดทั้งซ้ายทั้งขวาแก้มเดิมน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับสุดยอดเลย ภาษี หมดสิงหาไปตามนี้ก่อนนะฮะยังเหลืออีกหลายเดือนนะฮะกระจกเดิมโรงงานจากโตโยต้าดูห้องเครื่องกันโฉมนี้จะมีทั้งเครื่อง 2.4 แล้วก็ 2.8 สำหรับใช้งานทั่วไป 2.4 นี่ก็เหลือๆแล้วฮะเป็นเครื่องเดียวบล็อกกับกระบะบล็อกเดียวกับกระบะรีโวเพราะฉะนั้นได้เรื่องความทนทานหายห่วงแน่นอนได้ไมล์น้อย 90,000 โลครับ150 แรงม้าเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะฮะประหยัดสูงสุดก็ 13 โลลิตรนะถือว่าประหยัดมากนะฮะ ซอกในเดิมหมดฮะ ฝั่งขวาตัว R คมๆเลย นะฮะเบ้าโช้คสวยมีเบรก ABS ด้วยนะฮะแก้มขวาเดิมฮะสติกเกอร์เรียบเนียนเม็ดอาร์คอยู่ครบซับในแห้งสนิทคานเดิมรูกลมคมกริบ นะฮะซุ้มล้อตรงนี้ 3R คมๆเลย คานด้านบนนะฮะเดิมหมดฝั่งขวาตรงกลางฝั่งขวาจะมีตัว R นี่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลรีโวเลยมีลูกศรชี้เข้าด้านในคมๆแบบนี้หม้อน้ำเดิมของโตโยต้านะฮะรูกลมทุกรูลูกศรคมมากซ้ายขวานะฮะอักษรคมกริบเลยฝั่งซ้ายตัว L คานฝั่งซ้ายก็เดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะครับฐานรองแบตเตอรี่อะไรสวยแห้งนะฮะซับในสวยเลยแก้มซ้ายก็สติกเกอร์เรียบเนียนซุ้มล้อแห้งสนิทนะฮะ แผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะกาวผลิตกรกฎาคมปี 2015 รหัสเครื่องจะเป็น 2GD เลขตัวถังจะเป็น MR0GB ลงท้ายด้วย 10001 332 เอ้ย 7 ขอโทษ ตัวท้าย 7 เครื่อง 2.4 ลิตร ผลิตและประกอบประเทศไทย สติกเกอร์มอกเรียบเนียน สวยงาม ซอกในฝั่งซ้ายตัว L คมๆ เฮ้ย คันนี้ได้ฝาเดิมด้วยฮะ น็อตไม่เคยถอดสุดยอด ด้านใต้แห้งสนิท สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่น เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม รูกลมคมกริบ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ น็อตไม่ถอดไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียว ฝาแท้สลักโตโยต้า โอ้โห10 ปีแล้วนะ แต่เดิมมากใสมากฮะน็อตไม่สะเทือนเลย เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันเลย ยังแน่นแน่นเลยนะฮะ ไมล์แท้ 90,000 โลแน่นอน เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ได้เบาะไฟฟ้าคนขับด้วยนะฮะ แล้วก็เบาะหนังที่เห็นนี่คือของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะฮะ เป็นหนังแท้เนื้อเดิมสเปคเดิมเลย ยังไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ยังไม่เคยซ่อมอะไรทำความสะอาดขึ้นมาสวยมากฮะ เพราะว่าวิ่งน้อย 90,000 โล เป็นสีช็อกโกแลตสวยมากนะครับ ได้เบาะไฟฟ้าด้วยแผงประตูก็เดิมหมดนะฮะ แผงประตูสีดำตัดกับหนังสีช็อกโกแลตนะสวยมาก มีลำโพง tweeter ให้ด้วย แล้วกระจกนี้เป็นออโต้4บานด้วยนะฮะ ฟิล์มก็สวยนะ เจ้าของเดิมให้มาเป็นลามิน่ายังสภาพดีมากขอบคุณมากนะครับ ประตูหลังขวาฟิล์มก็ยังสวย แผงประตูก็ยังใส นี่มีลูกเล่น วัสดุตกแต่งที่สวยมากนะครับ เบาะแถว 2 สวยมาก โอ้โห บอกเลย 10 ปีเบาะได้สภาพนี้ถือว่า ดูแลรถดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็หัวหมอน 3 ตำแหน่ง ส่วนตรงกลางจะเป็นที่วางแขนกับที่วางแก้วน้ำแบบนี้ มีรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อย ด้านหลังจะมีปลั๊ก power outlet 220 โวลต์ให้อันหนึ่ง แล้วก็ power outlet ทั่วไป 12 โวลต์ให้อันหนึ่งนะฮะ ตัวเบาะสวยจริงๆ พับตบเด้ง ปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายแถว 3 ดูแล้วนั่งสบายนั่งได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สภาพเบาะสวยมาก แผงท้ายก็สวยอีกแล้ว เป็นพลาสติกสีดำสวยมากริ้วรอยมีกันบ้างเล็กน้อย แต่ถือว่าก็ยังสวยดูดีนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นที่เก็บของ แม่แรง และอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ท่านครบครันอยู่ครบเลย เจ้าของเดิมแถมตัวถาดรองมาด้วยขอบพระคุณมาก และแถมพรมดักฝุ่นมาด้วย โอ้โห คุ้มเลยใครได้ไป พรมเดิมสวยมากนะฮะด้านล่างสวยแผงพลาสติกฝั่งขวาก็สวย นะครับ ตัวเบาะเอนได้เยอะนะ นี่ลงได้ระดับนี้เลย โอ้ด้านหลังมีไฟด้วยเยี่ยมเลยนะฮะอันนี้ดีมาก แล้วก็มีแอร์เพดานครบทุกที่นั่ง สภาพเบาะเนื้อสวยมากนะครับ แผงพลาสติกซ้ายขวาสวย รุ่นนี้เก็บเบาะง่ายฮะ ดึงแล้วมันก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็ตบ และเกี่ยวง่ายๆ ไม่ยากนะฮะ ทีนี้ก็จะเก็บของกันได้แบบเต็มที่เลยถ้าเรานั่งกันแค่5คนนะฮะนี่ อึ๊บอ่ะมา อะไรอึ๊บอ่ะแล้วก็เกี่ยวไม่ยาก นี่ง่ายๆเลยนะฮะเรียกว่ามีพื้นที่ในแนวสูงนี่ค่อนข้างเยอะเลยขนของได้เต็มที่เลยเดี๋ยวไปลองนั่งกันนะฮะผมเสียดายอย่างหนึ่งนะด้านหลังน่าจะให้มือจับช่วยขึ้นลงมาซะหน่อยอาจจะต้องปีนเล็กน้อยนะฮะตอนนี้ถอยเบาะคนขับมาสุดเลย เพื่อจะดูว่านั่งได้ไหมโอ้เหลือ นะครับถือว่ากว้างเลยนะฮะเนี่ยเหลือเลยนี่ถอยคนขับสุดแล้วนะฮะ แถวกลางรู้สึกเลื่อนเดินหน้าล่ะเฮ้ยเลื่อนถอยหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนไม่ได้เหรอเดินหน้าได้ไหม เดี๋ยวมันฟิตแล้วกันฮึบ อ่ะถอยได้นิดหนึ่งฝืดๆหน่อยไม่ค่อยได้ถอยอ่ะเดินหน้าถอยหลังอ่ะถ้าถอยมานั่งสบายเลยนะฮะ นั่งทีนี้เหลือเลยเหลือเป็นคืบเลยองศาการเอนลงได้เยอะมาก นอนเลยดีกว่า หน้าแถว2นี่นอนได้เลยโอ้สุดยอดมากมีแอร์เพดานด้วยปรับความแรงได้เองนะฮะมีแอร์ออโต้ด้านหลังด้วยแล้วก็แอร์นี่ครบทุกที่นั่งเลยมีไฟส่องสว่างอีกนะฮะโอ้เบาะนี่สวยมากฮะโดดเด่นมากนะฮะสภาพเบาะนี่คือเนียนกริบเลยนะฮะแผงประตูซ้ายขวาสวยหมดนะฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยใช้ได้นะฮะแผงหน้าซ้ายสุดท้ายสวยเหมือนกันนะฮะฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยเบาะจะไฟฟ้าคนขับตัวเดียวนะฮะฝั่งซ้ายต้องปรับด้วยมือ เนื้อเบาะสวยมากฮะเป็นสเปคเดิมเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเนียนกริบเลยลองขับกันกุญแจ Immobilizer หน้าตาแบบนี้กุญแจสำรองมีให้ครบด้านหน้าโอเคหน่อยเพราะว่ามีมือจับช่วยขึ้นลง นะครับเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะสตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์น้อยมาก 95,000 นะฮะ10 ปี 95,000 โลเท่านั้นเองนะฮะปิดฝาท้ายก่อน เป็นระบบไฟฟ้าใช้งานง่ายนี่นะครับ เปิดแอร์ก่อนเป็นแอร์ดิจิตอลเช่นเคยนะฮะมีแอร์ออโต้ด้วย นะฮะปรับความแรงได้ประมาณ7ระดับแล้วก็อุณหภูมิก็ดิจิตอลเช่นกัน นะฮะมีแอร์หน้าแอร์หลังมีครบเลยนะฮะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆซึ่งก็สวยมากนะฮะสภาพนี่ยังเนียนกริบเลยถุงลมนิรภัยด้านหน้านี่4ใบนะฮะที่เสา2ด้านหน้า2ที่เบาะอีก2เป็น6ด้านหลังผมไม่เห็นแล้วคาดว่าน่าจะ6ใบนะครับหน้าจอเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานนะฮะเป็นระบบสัมผัสพร้อมภาษาไทยมี DVD ให้ท่านเรียบร้อยมีแผนที่นำทาง Navigator ด้วยเยี่ยมเป็นระบบสัมผัสใช้งานง่ายๆนะฮะอันนี้เป็นช่อง SD เนาะ ต่อบลูทูธได้เล่นเพลงจากมือถือได้เล่นได้หลายอย่างเดี๋ยวดูเล่นอะไรได้ FM AM Bluetooth AUX AV นู่นนี่นั่น นะฮะ กล้องหลังมีให้ในตัวเรียบร้อยอึ๊บอ่ะ นี่มีกล้องถอยหลังให้แล้วพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะฮะก็จะมี power outlet มาให้ แล้วก็มี USB AUX แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวมาให้นะฮะเรียบร้อยนะแล้วก็ด้านในเป็นที่วางของทั่วไปลายไม้สวยมาก โอ้โห เด่นนะคันนี้เด่นเรื่องวัสดุภายในนี่สภาพดูดีมากนะครับ 10 ปีดูดีมาก แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ2นะครับ เกียร์ออโต้6 สปีด หัวเกียร์คันเกียร์นี่เนียนกริบเลยนะฮะ แทบไม่สะเทือนเลย มี manual mode ด้วยเพิ่มลดเกียร์ได้ มีโหมดการขับขี่ทั้งแบบประหยัดและ power mode นะฮะ เบรกมือทั่วไปตามสไตล์รถใหญ่นะครับที่เท้าแขนเป็นหนังสีน้ำตาลเลื่อนไม่ได้นุ่มๆ ด้านในโล่งๆมั้งโล่งไม่มีอะไรแล้วนะ มีแป้น paddle shift หลังพวงมาลัยเปลี่ยนเกียร์ได้ขับสนุกแน่นอน แต่ที่ยังไม่มีนะฮะ Cruise Control ยังไม่มีให้สำหรับปี 15 ตัว 2.4V ยังไม่มี Cruise Control นะแต่ Multi Function พวกนี้มีเหมือนเดิมเพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ โลโก้เริ่มลอกเนี่ยหน่อยๆ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เลอะลอกเหรอ ลอกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ตามอายุนะฮะ ไม่แปลกที่เหลือเอาดูดีนะฮะ ที่เหลือดูดีลายมงลายไม้รุ่นนี้ชอบแตกแต่คันนี้ดูแล้วยังไม่แตกลายไม้ยังสวยหนังพวงมาลัยยังสวยนะครับ ใช้ได้ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวดูลงขึ้นลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังได้ 4 ทิศทางเลย กระจกไฟฟ้านี่ดีเพราะว่าออโต้ทั้ง 4 บาน เยี่ยม ผมชอบ ออโต้4บานเลย central lock มีให้กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าด้วย มีที่วางแก้วน้ำให้นี่ อันนี้ผมชอบ แล้วก็ด้านล่างมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะฮะ โอเค กระจกหลังตัดแสงสะท้อนแบบทั่วไปนะฮะเจ้าของเดิมแถมกล้องมาแล้วขอบคุณมาก ด้านบนช่องเก็บแว่นมีให้ไฟส่องสว่างเป็นหลอดขาวนะ แล้วก็ด้านขวามีกระจกแต่งหน้าให้เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บอ่ะมีไฟส่องสว่างให้นะครับ ซ้ายขวาเลยนะฮะ มีเจิมบ้างเล็กน้อย แสดงว่ารถบ้านแน่นอนนะฮะ นิดหน่อยนิดหน่อยที่เหลือสวยครับ ด้านหลังสวยมาก เป็นสักหลาดสีเทาเนียนๆเลยจ้า เจ้าของเดิมทำอะไรไปฮะเนี่ย ไปเปลี่ยนข้างนอกมาเองใช่ไหม ของโมบิลวัน เมื่อมีนานี่เองนะฮะ เขาเพิ่งถ่ายของเหลวไปตอนไมล์92,000ขยับไป 2,000 กว่าโล ถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วเนาะ น้ำมันไส้กรองเปลี่ยนแล้ว น้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนมานะ เนี่ยน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายก็เพิ่งเปลี่ยนนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้ารอบนี้ผมเข้าโตโยต้าผมถ่ายเฉพาะน้ำมันเครื่องกับไส้กรองอย่างเดียวนะ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเขาเพิ่งทำมาเมื่อมีนานี่เอง เราไม่ต้องไปทำซ้ำนะครับ เก๊ะสวยมาก นี่โลโก้สวยเลย ด้านบนรู้สึกจะเป็น cool box เปิดให้แอร์ไหลได้นี่ ด้านล่างเก๊ะทั่วไปนะฮะ โอ้ยังอยู่ครบเลยขอบคุณมากนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยให้เขาไปเขายังเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับเยี่ยมมาก คู่มือทั้งหลัง มีฮะคู่มือ Navigator คู่มือทั่วไปนะครับ แฟ้มอยู่ครบฮะ สำเนารถกันหน่อยนะ คันนี้คนแรกเป็นสุภาพสตรี คนที่สองจำไม่ได้แต่ชื่อบุคคลทั้งคู่นะ ปีผลิต 2015 นะครับ เรียกว่าล็อตแรกๆของโฉมนี้เลยป้ายกรุงเทพเหมือนเดิม จดทะเบียนปี 2015 สีเทา Silver เลขตัวถัง MR0GB ลงท้ายด้วย 100001337 เครื่องยนต์ 2GD 0027337 ดีเซล 4 สูบ 2,400 ซีซี 150 แรงม้า ลองขับกันเลยครับอยู่ท่านี้เดี๋ยวเลี้ยวไปทางนู้นก่อนเลย นะโอ้โหพุ่งมากออกตัวนี่พุ่งปี๊ดเลยนะฮะเหลือๆเลยพุ่งเลยนะฮะเบรกจึ๊กช่วงล่างยังแน่น แน่นเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบเลย มีกล้องหลังให้ในตัวเรียบร้อย พวงมาลัยแน่นๆเหมือนเดิมฮะกระชับจับแล้วมั่นใจ firm มาก อารมณ์ก็คล้ายๆรีโวนั่นแหละนะฮะแน่นๆหน่อย นะอ้าวมาดูวงเลี้ยวหน่อยดูเรื่องความคล่องตัวกันหน่อยนะฮะ สำหรับรถไซส์นี้ดูว่าจะกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ดีแค่ไหนนะเหวี่ยงกันไปเลยนี่ เฮ้ยวงเลี้ยวแคบนะฮะเฮ้ยขับกลับรถง่ายมาก คือวงเลี้ยวแคบมากนะฮะ ปกติอาจจะต้องค่อยๆคลานอันนี้คือเหวี่ยงอย่างนี้เลย เหลือๆเลยพี่น้อง ได้เรื่องความคล่องตัวด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ใครกำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งนะฮะในงบที่ไม่สูงจนเกินไปนะฮะวันนี้บอกเลยมันลงมาอยู่ในจุดที่สอยได้แล้วนะฮะ ตัวนี้นี่ออกห้าง1,369,000 10 ปีผ่านไปกับไมล์แค่ 90,000 ราคาหายไปเท่าไหร่ไปดูใครกำลังตามหา PPV นะฮะสุดยอดรถครอบครัว7ที่นั่งที่ทั้งทนทานใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันอะไหล่ถูกบอกเลยเจ้าตัวนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะฮะกับปี 2015 Toyota Fortuner Diesel 2.4V Auto ขับ 2 ไม่ 90,000 คันนี้เป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะดูแลรถดีทั้ง 2 ท่านราคาตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนะ 1,369,000 บาทราคา Walk in หน้าร้านนะฮะวันนี้เราตั้งขาย 699,000 บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 679,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านด้วยนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 79 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย เท่านั้นไม่พอฮะ ก่อนออกรถเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย โอ้โห รถสวยไมล์น้อยมากนะ 90,000 โลเท่านั้นเองฮะ กับราคาที่ต้องบอกว่าลงมาจากป้ายแดงวันนี้เนี่ยเรียกว่าเกินครึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครสนใจ add ไลน์เลยครับด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com